เพื่อนคู่ใจเฮาก็ได้อาบน้ำ ฝนออกไปแล้ว ทางก็สิเซาเละเซาจืดแหน่จักหน่อยก็ เฮาก็ได้อาบน้ำเพื่อนคู่ใจ เพื่อจะเดินทางนำส่ง ลูกตั๊กแตนอีก โล สองขีด นำส่งไปไสวะติ นำส่งไปให้เจ้าของนี่แหละครับให้ผู้เว้านี่ล่ะ เพื่อหยังเพื่อสิไปเปิดสาขาอีกสาขาหนึ่งครับ เพราะว่าการบริหารจัดการ มันเจริญเติบโตทั้งพี่แล้ว มันล้นแล้ว ก็ต้องไปเปิดสาขาอีกสาขาหนึ่ง ไปเปิดไสวะติ ไปเปิดอยู่ สาขา ป่ากล้วย อะภิ.ธรรมะ เตรียมพร้อม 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 ผู้เขียนคิ้วเขียนตากะฟ้าวเขียน รถสิออกแล้ว เห็นออกเห็นออกมาแล้วครับ ท่านผู้มีเกียรติ กำลังออกมาเบิ่งโลกแล้วมาลองต้องแต่งครับ ตะข่ายสีฟ้าก็หยิบเรียบร้อย เตรียมต้อนรับน้องใหม่ครับ หนึ่งกิโลสองขีดครับไข่ตั๊กแตน ก็ได้เลี้ยงเองนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เพื่อนๆก็บ่พร้อมที่จะ เลี้ยง ครับผมบ่ได้สนับสนุนให้เลี้ยงครับถ้าแรงหญ้าเฮาบ่พอ มันเป็นทุกข์อยู่ครับเพราะว่าตั๊กแตนเขากินหลายกินเก่ง เพื่อเขาจะเจริญเติบโตเร็ว แต่ว่าถ้าผู้มีความพร้อมก็เป็นตาเลี้ยงครับมันมีแต่กำไรทั้งเบิด อันนี้คือหม่องขี้เขาจะออกครับผมได้ออกแบบใหม่แล้วเด้อ บ้านให้เขาอยู่ครับออกแบบใหม่ไปเรื่อยครับพัฒนาการไปเรื่อย เอาสีมาใส่ครับมันเป็นก้นกระสังครับ โหดจิกออกโลดครับ ขี้เขาจะเทเอออ่ะพี่น้องจังคอยติดตามกันอีกเทื่อนึง เดี๋ยวผมไปประกอบ จัดใส่ให้มันเรียบร้อยก่อนครับจึง จึงจะบันทึกถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามอีกเทื่อนึง ครับวันนี้เป็นวันพฤหัสตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ดกันยาครับ ลืมมือมัน อยู่บ้านเฮาลืมมือลืมเว้นนะครับบ่ได้นับมือเลย แล่นนำตะเว้นบ่ทันครับแต่ละมื้อนี่บ่จักสิหาหญ้าบ่จักสิหาปลูกหญ้า ตะเว้นแล่นนำก็บ่ทันครับตกก่อนแต่ละมื้อครับกางมุ้งนำก็สิบ่ทัน จำเป็นก็ได้เข้าบ่นอน ตื่นนำก็สิบ่ทันอีกคือกันครับยากธุรกิจครับจั่งซี้ล่ะ การเฮ็ดธุรกิจนี่มันบ่แม่นธรรมดาครับ หน้าแลหน้ากำพู้นเดะอ่าโอเคครับสวัสดี